กองกำกับการ 2 กองบังคับการปปปร่วมกับเลขาธิการสำนักงานปปทและปปชเปิดปฏิบัติการ จับกุมรวบหัวรวบหางผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่อ้างตัวว่าเป็นเลขานุการของนายกอบต.แห่งหนึ่งที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ พบหลักฐานว่าเรียกรับเงินถึง 500,000 บาทแลกกับการออกใบอนุญาต ซึ่งความจริงนั้นจ่ายตามกฎหมายนั้นเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้น ซ้ำร้ายกว่านั้นยังพบการข่มขู่ว่า นอกจากต้องจ่ายค่าออกใบอนุญาตแล้วก็ยังต้องว่าจ้างบริษัทของผู้ต้องหาในคดีนี้ เป็นคู่สัญญาก่อสร้างเท่านั้นจึงจะ ทำได้นะครับซึ่งเป็นที่มาของปฏิบัติการในวันนี้ ติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับ
ชายสองคนสวมแจ็คเก็ตเป็นผู้เสียหายที่ต้องการสร้างโกดังโรงงานในตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ส่วนชายเสื้อเหลืองที่เดินเข้ามาพร้อมถุงเอกสารชื่อน้อยหรือสายันอาชีพรับเหมาก่อสร้างและอ้างตัวเป็นเลขาส่วนตัวของนายกอบต. ชายเสื้อเหลืองยื่นเอกสารสีขาว2ชุดรวม4แผ่นให้ผู้เสียหายพร้อมชี้ให้ดูข้อความสำคัญในเอกสาร จากนั้นชายหนึ่งในสองคนที่สวมแจ็คเก็ตก็ยื่นถุงกระดาษขนาดใหญ่ให้กับชายเสื้อเหลือง ชายเสื้อเหลืองรับถุงกระดาษและก้มมองในถุงเหมือนกับตรวจสอบให้แน่ชัด จากนั้นไม่นานตำรวจปปป.เจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.ชุดใหญ่ก็แสดงตัวเข้าจับพร้อมไม้จับทันที
ที่อ้างว่าจะเป็นเงินค่าอะไรก็แล้วแต่แต่อยู่ที่พี่นะครับผมก็ต้องอธิบายก่อนนะ
เอาไว้ในถุงไว้แยกไว้ อันนี้ถุงนี้ถุงสีน้ำตาลนะ นี่เงินอะไรเนี่ย
เงินค่าประจำงานครับ
ที่จริงแล้วในถุงกระดาษนั้นเป็นเงินสด 2,500,000 บาทที่ตำรวจทำเครื่องหมายธนบัตรไว้ทั้งหมดแล้ว ก่อนจะนำมาใช้ซ้อนแผนจับนายน้อยและพวกตามปฏิบัติการจับรวบหัวรวบหางขบวนการเรียกรับสินบนและข่มขู่ยึดงาน
เรามีพยานหลักฐาน เรารวบรวมพยานหลักฐานมานานแล้ว นะในการที่ดำเนินการครั้งนี้
นายน้อยหรือสายันถูกนำตัวไปค้นรถยนต์ที่เขาขับมาจากนั้นนำไปค้นที่สำนักงานบริษัทของเขา ที่นั่นพบเอกสารอ.1 ของบริษัทอื่นๆที่ออกโดยอบต.แต่กลับมาพบในสำนักงานบริษัทนี้แทนย้อนกลับไป 11 กันยายนที่ผ่านมาเวลา 11 นาฬิกาผู้เสียหายยื่นคำร้องขออนุญาตก่อสร้างหรืออ.1 ต่ออบต.หัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์เพื่อสร้างโกดังคลังสินค้าพื้นที่ใช้สอย 4,074 ตารางเมตร ปรากฏว่า 2 ชั่วโมงหลังจากยื่นคำร้องที่อบต.นั้นผู้เสียหายได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าเป็นชายชื่อน้อยอ้างว่าเป็นเลขานายกต้องแจ้งเงื่อนไขการรับใบอนุญาตอ.1 โดยต้องจ่ายเงิน 500,000 บาทและปปช.มีหลักฐานว่ามีการข่มขู่ผู้เสียหายว่านอกจากต้องจ่ายเงินค่าอ.1 แล้วยังต้องให้บริษัทนายน้อยเป็นผู้รับงานรับเหมาก่อสร้างของบริษัทนี้ไม่เช่นนั้นคำขออ.1 ก็จะไม่ผ่านหรือต่อให้ก่อสร้างเองก็ยากที่จะซื้อวัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่ได้
นอกจากจะมีการเรียกรับเงิน เป็นค่าใบอนุญาตนะครับถึง 500,000 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ไปบังคับว่าคู่สัญญาก็จะต้องเป็นนายน้อยนะครับก็คือผู้ต้องหาที่สองเท่านั้นไม่งั้น โครงการนี้อาจจะมีปัญหาซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดที่รุนแรงนะครับ
ข่าว3มิติพบหลักฐานว่าใบอนุญาตอ.1 เพิ่งเซ็นอนุมัติเมื่อวานนี้ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่แท้จริงและมีใบเสร็จรวม 2,237 บาทเท่านั้น แยกเป็นค่าใบอนุญาตอ.1 200 บาท ค่าธรรมเนียมใบอนุญาต 1,833 บาท และค่าตรวจแบบแปลนการก่อสร้าง 203 บาท รวม 2,237 บาท ซึ่งเป็นเงินที่ต้องเข้าคลังของรัฐ แต่ค่าใช้จ่ายนอกระบบในกรณีนี้ หากผู้เสียหายยอมจ่ายต้องจ่ายมากถึง 4,500,000 บาท ไม่รวมต้นทุนค่าก่อสร้างของโครงการที่ตั้งไว้ 19 ล้านบาท กรณีนี้นำมาซึ่งการล่อซื้อด้วยเงิน 2,500,000 บาทในวันนี้ อย่างไรก็ตามนายน้อยยืนยันกับตำรวจและเจ้าหน้าที่ว่าเขาได้รับเงินเป็นค่าจ้างล่วงหน้าสำหรับการตกลงก่อสร้าง ไม่ใช่เงินสินบนใด ไม่ใช่เงินสินบนให้ใคร แต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่านั่นเป็นการนำใบอ.1 มาต่อรองเรียกเงินและยึดงาน
อย่างราคางานเนี่ยเมื่อผมเสนอไปแต่เป็นตารางเมตรเนี่ยเหมือนท่าน
ไม่
มีใบ มาทำงานเนี่ยผมก็เสนอไปก็มาต่อรองกันว่ามันทำได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไง ไม่ใช่ว่าผมต้องได้เท่านี้นะมันไม่ใช่
เขาถูกบีบบังคับนะ
ไงอ่ะ เออ
เขาถึงต้องมาหาเจ้าหน้าที่
อย่างนี้ไม่ อย่างนี้ไม่โอเคพี่น้อย
เข้าใจนะ
เข้าใจ
เอาใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยไปบีบเขาเขาก็ต้องไหลตาม
เออ อืมใช่
ทั้งที่เขาไม่เต็มใจ
ผมถามกลับพี่น้อยอ่ะถ้าสมมุติว่าเขาได้ใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเขาเดินมาหาพี่น้อยอย่างเงี้ยเขาอยากจะมาหาคนมาทำงานตามใบอนุญาตที่เขาได้อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ว่ากันอย่างนี้แฟร์ถูกไหมครับอันนี้ตั้งแต่วันแรกเขาไปติดต่อวันต่อมาพี่น้อยก็โทรหาเขาละถูกไหมผมถามตรงไปตรงมาใครโทรหาใครก่อน
ผมต้องหา
จบมาแค่นั้น
เลขาธิการปปท.ชี้ให้เห็นว่าผู้ต้องหาและพวกพยายามใช้นอมินีหรือตัวแทนมาอำพรางทำทุจริต สร้างความเสียหายต่อสุจริตชน และโอกาสการลงทุนที่ควรเปิดกว้าง กลับกลายเป็นถูกกินรวบเฉพาะกลุ่ม
อย่างกรณีนี้เนี่ย ดูดิว่าถูกยึดงานไปเลยเอาดื้อๆเลย บอกว่านอกจากจะ ต้องมาจ่ายเงินให้แล้ว ไอการที่คุณจะมาลงทุนสร้างทั้งหมดถมที่ทั้งหมดเนี่ยเราขอเลยนะ เนี่ยจาก 2,000 กว่าบาทเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเสียโอกาสไป20 กว่าล้านที่ต้องเอาเงินมาหมุนอยู่ในจังหวัดหมุนอยู่ในอำเภอหายไปเลย ใครมันจะมากล้ามาลงทุนใครจะกล้ามา
และนอกจากนายน้อยที่เป็นผู้รับเหมาและอ้างตัวว่าเป็นเลขานายกอบต.แล้ว เจ้าหน้าที่ได้นำหมายศาลไปบุกจับสิบเอกจักรพันธ์หัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง ซึ่งมีหลักฐานการสื่อสารเชื่อมโยงไปกับนายน้อย และขยายผลไปหาผู้เกี่ยวข้องที่สูงกว่านี้
ในการรวบรวมประเด็นที่มานะครับแรงจูงใจเจตนาพิเศษนะครับซึ่งเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำในแต่ละคนแต่ละฝ่ายนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ข้อมูลของผู้ประกอบการเนี่ยมันคงไม่สามารถที่จะหลุดไปถึงตัวผู้ต้องหาที่สองได้
ผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้ มันทำแบบนี้ก็เป็นวัฒนธรรม เมื่อตรงนี้ทำตรงอื่นก็จะทำด้วย นะครับผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้รุนแรง นะครับ ถ้าผมให้ความสำคัญก็เป็นพื้นที่สีแดงเลย ของการเรียกรับเพราะฉะนั้นพวกเราจะจับตาพื้นที่นี้เป็นพิเศษ
ตอนนี้สิบเอกจักรพันธ์ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอาญามาตรา 149 และ 157 ฐานเรียกรับผลประโยชน์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วนนายน้อยถูกแจ้งข้อกล่าวหาฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้เรียกรับสินบนและให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบขณะเดียวกันตำรวจกองกำกับการ 2 กองบังคับการปปป.จะสืบสวนขยายผลตามหลักฐานที่พบว่ามีผู้เกี่ยวข้องที่มากกว่า 2 คนนี้ มนตรีอุดมพงษ์ข่าว3มิติรายงาน